มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับจากกรณีมีการเผยแพร่ข้อความระบุว่าถ้ามีการเขียนอะไรลงบนเงินที่เป็นธนบัตรเนี่ยนะครับถือว่ามีความผิดทางกฎหมายว่าด้วยการปลอมแปลงเอกสารทางราชการทางธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้ว่าการขีดเขียนลงบนธนบัตรนั้นไม่มีการกำหนดโทษทางกฎหมายไว้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำครับเนื่องจากว่าธนบัตรเนี่ยมีรอยเปรอะเปื้อนก็จะยากต่อการสังเกตความแตกต่างระหว่างธนบัตรจริงกับธนบัตรปลอมซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้ธนบัตรอย่างถูกวิธีครับไม่ควรจะไปขีดเขียนหรือว่าประทับตราข้อความใดๆที่ทำให้ธนบัตรเปรอะเปื้อนชำรุดเสียหายนอกจากจะช่วยประชาชนสามารถตรวจสอบจุดสังเกตในธนบัตรได้อย่างชัดเจนแล้วยังช่วยลดการสูญเสียงบประมาณและก็ทรัพยากรของประเทศในการพิมพ์ธนบัตรใหม่ทดแทนด้วยนะครับดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางออนไลน์ต่างๆและเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทร หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ